นี่จะเอาไปลงเว็บ
เสียงดังอ่ะ ดังไปไหม
จะเอาไปลงเว็บอยู่
ไปอยู่นิ่งๆกันได้ไหม
กินอยู่คนเดียวอะไร ชอบอ่ะ เพลงเขาอ่ะ
โคตรเผ็ดว่ะกลัวไฟช็อตอ่ะ
เออเนี่ยมันจะมีตอนแบบว่า แบบ
อยากแบบ น่ารักใช่ไหม
อันนี้ special เหรอ
อ่าจะไปเที่ยว
บอกให้เขาปิดเฮ้ยไปเปิดตรงนี้ไหม
โอ้โหแรงนะ
จะถ่ายกูทำไมเนี่ย
เอามาใกล้ๆ ดู
เออดู
ไหน
แต่ก่อนจะชอบถ่ายแบบลงมาขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาต้องมีรองเท้าตลอด
อารมณ์ถ่ายแบบว่าอยากถ่ายแบบเห็นรองเท้าบ้าง
อารมณ์แบบชิล ไม่มีที่นั่ง
ทำไมมันยาว
แล้วมันไม่เหมือนกันเหรอ
เออ
ไม่มีเรา มาในคู่แฝดเนี่ย
อุ้ยใครวะ ใครวะ
ไม่ไป
จะตกก่อน
เขาบอกว่าเขาจะไม่ดราม่านะวันเนี้ย
เขาบอกเขาจะไม่ดราม่า
หันมามองวิดีโอหน่อยเด้ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ตาเต็มจอมาก
แน่
แต่แนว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 
กินไม่ได้อะ
ไม่อร่อยด้วยนะ
ถึงไหนแล้ว
ก็ขอให้ ปอยมีความสุขมากๆนะคะ สุขสมหวังทุกอย่างเลยนะ มาดูหน้าปอยหน่อย ก็ขอให้ ปอยมีความสุขมากๆนะคะ สุขสมหวังทุกอย่างเลยนะ
ว้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มองไม่เห็นหมดอ่ะ
Happy birthday Happy birthday
ไปโน่นไปโน่น
ไปเข้าไปเข้าไป
อ่ะอธิษฐานก่อน
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะอธิษฐานอธิษฐาน
เอ้ยเสือร้องไห้
อธิษฐานหน่อยเร็ว
อย่าร้องอย่าร้อง
เฮ้ย
มันมาถ่ายหน่อย มาพี่ปุ้ยมาถ่ายวิดีโอให้หน่อยพี่นุ่นถ่ายรูป โอเคไหม
จะเป่าแล้วนะ
โอเคค่ะ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันก่อน
พี่นิดให้พี่นุ่นถ่าย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปเอากล้องนี้ให้พี่นุ่นดิ
อ่ะอ่ะกล้องนี้
กล้องเราให้เขาสิ
เออ
ไม่อย่าเพิ่งขอเทียนนะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
อย่าร้อง
ถ่ายรูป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 
อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้อง
เฮ้ย เย้ โอเค อ่ะอธิษฐานอธิษฐาน
เนี่ยมาถ่าย
ขอกล้อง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 
เอาอีกตรงนี้เอาอีกตรงนี้
ครับพี่ปอย น้องๆก็น้องๆพี่ๆก็ทำให้พวกพี่นะครับ
เอาปาก
อ๋อ
เป่าเลยเป่า
นั้นเป่าก่อนได้ไหมครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้โคตรดีใจอ่ะ
เอ
ร้อง้ไห้เลยไม่เห็น
ย
หันมา
เนาะ
อ่ะ
ดีใจไหมอ่ะเราไม่ดีใจเลยนะเราเหนื่อยนะเนี่ยแบก
โอ้ เราเหนื่อยนะ
เราเหนื่อยนะรู้ไหมว่า
มา แล้วแบกโน้ตบุ๊กมานั้นตัว
มาฟังนี้ด้วย
อ่ะอันนี้นะ
รู้ไหมว่าเราเดินรอบห้างหาที่ฝากของกระต่าย
ใช่ ที่เราหายไปตั้งนานเรามาเดิน
ที่เราหายไปเพราะเรามาพารากอนรู้บ้างไหม
มาพารากอนนะครับ
เราทวงเขาเปล่าเนี่ย
อ่ะพี่ต่ายมีอะไรพูดป่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
ไม่ได้จะพูด
อ่ะพี่จิ๊บ
เดี๋ยวดราม่าโปรแกรมหน้ายาวเอาอะไร
อะไรวะ โปรแกรมได้ยัง
อะไร
นิน
อ๋อเน้น
คือผมครับทำตัดวิดีโอครับตี 3 2 คืนนะครับ
ตีสามครับ
นั่งปริ้นอ่ะพี่ปริ้นนี่คนปริ้นนี่คนปริ้น
ดูเหมือนทวงบุญคุณเขาหรือเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยว
พอเหอะอยากกินอ่ะห้างจะปิด
นี่
exclusive ค่ะ
นี
นี่ครับ
่
นี่ครับ พี่ต่ายเขาเซอร์ไพรส์ไปแล้ว
มอบมอบมอบ มอบมอบมอบ
เอามอบ
อ่ะมอบ
มอบมอบมอบของขวัญอยู่ในนี้อันนึงค่ะ เอาของมิงมามอบที่ของมิงอยู่ไหนวะ
เออของจริงป่ะ
เร็วๆหิว
เฮ้ยยังไม่มีของมอบเลย
พี่ของมิงอ่ะ
ไปกินเร็วอนุญาตไหมเนี่ยเขาให้กิน
เหมือนกัน
ไม่ทันแล้ว
นั่นสบาย
ไม่ทันแล้วเป่าเลยก็ได้ ไม่ทันละ ร้องไห้เลยอ่ะ มามอบบ้างอ่ะเขาให้
เย้
เย้
ขอบคุณ
พอแล้วเหอะ
อยากมีเฮ้ยพี่ต่ายอันนั้นพี่ต่ายอยู่พี่ต่าย
พอแล้วยังไม่ปิด ยังไม่ปิดรายการเอ้าแบตจะหมด
ตายแล้วเกือบโดน เกือบโดน
เดี๋ยวไม่สวย
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วแหละ อยู่คนเดียวคนอื่นเขาทำอะไรเนี่ยยังไม่
อย่า เออรู้ไหมว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันอะ
เออเห็นไหม คนอื่นเขาเหนื่อยแค่ไหน
ตอนมาเขาบอกว่าจะไม่ดราม่า
หนึ่งสอง ไหนเขาบอกว่า นี่ไง ถ่ายรูปกันนู้นเฮ้ยถ่าย ก้อย
ตรงไหนแล้วจับมาเนี่ยเสร็จเร็ว
อุ้ย ทำไมทำการ์ดเขาอย่างนี้ล่ะ
การ์ดเก็บดีๆนะ
อะไรนักด่าเนี่ย
ๆอย่าอยู่ใกล้กันนะ
นี่
หน้าก็บวมกันทั้งคู่อ่ะ
เรายังไม่ได้ดูเลย
เราจะเอาอีก
지구에서
พอยังเนี่ยวิดีโอเนี่ย
제일
พอแล้วนะ
사랑합니다. 꽃보다 더 곱게, 별보다 더 밝게, 사자보다 용감하게 Happy birthday to you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 꽃다운 내 친구야, 굴곡 있게 살아요. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게, 별보다 더 밝게, 사자보다 용감하게 Happy birthday to you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 과일 같은 내 친구야, 봄나게 사세요. 벌 같은 내 친구야, 독 쏘며 살아요. 축하해요. 축하해. 생일 축하해.